สวัสดียามเย็นครับกับผมตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เป็นเวลาที่กับผมรู้สึกฮึกเหิมมีพลัง ขยันอยู่เฉยไม่ได้เสียแล้ว
Okay.
จะชวนทุกคนมาปลูกต้นไม้กัน วันนี้เราจะปลูกต้นอะโวคาโดนะครับ ด้วยสโลแกนนี้ ปลูกต้นไม้รักษาโรค ปลูกอะโวคาโดเพื่อดูแลสุขภาพจ้า เราไปลุยกันเลยครับ อันนี้คือหลุมปลูกนะครับ ที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งเดือน รองพื้นด้วยมูลสัตว์ พร้อมหว่านปูนขาวเพื่อปรับสภาพนะฮะ ป้องกันเชื้อราด้วยไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ระบบน้ำติดตั้งด้วยมินิสปริงเกอร์นะครับ รดน้ำชุ่มฉ่ำนะครับ มูลสัตว์หมักได้ที่แล้วนะครับ ดินมีความชื้นสม่ำเสมอ วันนี้ได้ฤกษ์ได้บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกันพร้อมกันเลย
Okay.
นะเดี๋ยวเราก็จะใช้จอบนะฮะ จอบขุดหลุม ลึกให้มีขนาดพอดีกับถุงรากนะ ถุงดินรากต้นไม้นะครับ ต้นกล้า เราจะลองปุ๋ยเคมีนะครับ โรยก้นหลุมนะฮะ ประมาณหนึ่งกำมือ จากนั้นก็จะเขี่ยดินนะครับ เขี่ยดินเพื่อปิด ปิดปุ๋ยเคมีนะฮะ ไม่ให้สัมผัสโดนรากโดยตรง เขี่ยพอประมาณนะฮะ
Okay.
เพื่อความปลอดภัยของรากนะฮะ ต้นพันธุ์ที่เราเตรียมมาในวันนี้นะครับ เป็นพพะศูนย์แปดล้วนๆนะครับ ปลูกเสริมนะฮะ วันนี้จะมาปลูกเสริมให้เต็มพื้นที่เราเลย ค่อยๆกรีดถุงนะฮะ ใช้คัตเตอร์กรีดอย่าให้โดนรากนะครับ ต้องระวังอย่าให้ดินแตกด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาจะกระเทือน รากฝอยเขาจะขาดได้นี่ฮะ นี่คือรากนะครับ
Okay.
รากขาว รากฝอยเขา รากแก้วยังไม่ขดนะฮะ พร้อมโตได้อย่างฉลุย วางลงไปครับ เบาๆนะฮะ ให้มือเบาที่สุดนะครับ แล้วก็โกยดิน โกยดินทับถม โกยดินรอบๆ ให้เสมอเม็ดนะครับ ให้เสมอเม็ด ค่อยๆเขี่ยนะฮะ อาจจะกดเล็กน้อยนะครับ แต่ไม่ต้องกดแรงนะฮะ เสร็จไปแล้วนะครับ ขั้นตอนการปลูก ง่ายเหมือนปอกกล้วยไหมฮะ จากนั้นก็จะใส่ปุ๋ยให้เขานะครับโรยเลย โรยรอบๆโคนต้นเลยนะฮะ เพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะครับในดิน ให้ต้นไม้ได้พร้อมใช้ เวลาที่รากเขาขยายออกไปนะครับ เขาจะดูดธาตุอาหาร ตรงนี้นะครับในการ สร้างลำต้น ขั้นตอนต่อไปก็คือ หาเศษใบไม้หรือเศษฟางนะครับเป็นฟางข้าวก็ดีนะฮะ ก็จะมาปิดไว้บริเวณ รอบโคนต้นนะครับ ถ้าสภาพดินค่อนข้างแข็งแน่น เป็นประเภทดินเหนียวนะครับผมแนะนำให้ทำการปรับปรุงสภาพดินให้ร่วนซุยก่อนปลูกโดยใช้วัสดุเช่นมูลสัตว์แกลบเก่าหรือแกลบที่เย็นแล้วนะฮะหรือแกลบดิบก็ได้ปูนขาวแล้วก็ฟางสับนะครับใช้ในสัดอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ คลุกเคล้าพรวนกับดินนะครับราดด้วย อี เอ็ม หรือน้ำหมักต่างๆแล้วรดน้ำหมักทิ้งไว้ก่อนปลูกนะครับ หนึ่งถึงสอง เดือนขนาด หลุมปลูกรัศมีกว้างหนึ่งเมตรนะครับลึก สี่สิบถึงห้าสิบ เซน จะช่วยให้ดินนะครับมีความร่วนซุยโปร่งอากาศถ่ายเทได้ระบายน้ำได้ดีนะครับ รากเขาจะเจริญต้นไม้ก็จะโตเร็วครับ ปลูกช่วงหน้าร้อนอย่าลืมล้อมอุปกรณ์ช่วยพรางแสงแดดให้เขาด้วยนะครับไม่ฉะนั้นใบจะไหม้ อันนี้คือความแตกต่างระหว่างล้อมสแลนกับไม่ได้ล้อมนะครับ เป็นไงกันบ้างครับดูคลิปผมแล้วมันง่ายขึ้นมาบ้างไหมครับ ปัจจัยหลักที่จะทำให้การปลูกต้นไม้ประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งคือเรื่องของดินนะครับดินจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ ธาตุอาหารต้องมีเพียงพอ สอง เรื่องของน้ำนะครับมีน้ำลดให้อย่างไม่ขาดนะครับในวัยในช่วงวัยที่กำลังเติบโตการดูแลการจัดการศัตรูพืชนะครับ ถ้าปัจจัยสามอย่างนี้พร้อมผลลัพธ์ก็จะออกมาดีครับ การอนุบาลช่วงปีแรกก็อาจจะต้องเลี้ยงดูเอาใจใส่เหมือนเด็กทารกนะฮะ พอเข้าสู่ปีที่สองเขาก็เริ่มเอาตัวรอดได้เองบ้าง แล้ว แต่ก็ต้องหมั่นคอยสังเกตการเจริญเติบโตของเขาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ครับสำหรับผม ชอบรัก การปลูกต้นไม้เป็นชีวิตจิตใจนะครับ เพราะเราเชื่อว่าเราให้ชีวิตต้นไม้ต้นไม้ก็จะให้ชีวิตกับเรา ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำสวนครับสวัสดีครับ